โอ้ยเสียงนุ่มมาก โอเค สวัสดีครับผมสายตีมิวสิคครับ พอดีไปเปิดเจอ Yamaki อีกตัวหนึ่งมา ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นรุ่นอะไร บางทีกีตาร์เก่าๆ ผมก็ ไม่ทันเหมือนกันนะครับผม เกิดไม่ทันนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมลงให้เป็นอ่า Yamaki Deluxe นะครับผม มันเป็นรุ่นอะไรวะเนี่ย น่าจะหนึ่งหนึ่งแปดนะครับผม อ่า Deluxe หนึ่งหนึ่งแปดนะครับผม ตัวนี้ สวย เป็นไม้หลังเป็น rosewood นะครับผม เนื้อเสียงคล้ายๆ พวกยามาฮ่าพวกตระกูลป้ายดำป้ายเขียวป้ายแดงนะคนอ่าใครที่เคยเล่นงาน Japan พวกตระกูลนั้นน่ะเนี่ยเนื้อเสียงอันเดียวกันเลย เดี๋ยวฟังเสียงอ่าเดี๋ยวเล่นเสียงให้ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน เนี่ย เนื้อเสียงใกล้เคียงพวกตระกูลป้ายดำป้ายแดงนะเลยอ่ะ ใครที่ชอบเสียงกีตาร์นุ่มๆ ตัวนี้เลย โอ้ยน่าเล่นมากตัวเนี้ย ว้าว <laughs> ว้าวแจ๋ว <laughs> เล่นแล้วเพลินดี เพราะว่าเนื้อเสียงมันค่อนข้างจะอุ่นๆนุ่มนะครับผม Yamaki เล่นเลย ผมเคยได้มานะ แต่หลังๆเนี้ยผมนานๆมันจะมีหลุดเข้ามานะครับผม Yamaki ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ลายไม้เป็น spruce ข้างหน้านะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น rosewood นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดอ่าของเนื้องานกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นมือสองนะครับผม อ่า สภาพอาจจะมีการใช้งานบ้าง ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าเก่าสวยแล้วกันนะครับผม อ่า ผมไม่เคยได้มานะรุ่นนี้เนี่ยเนี่ยผมผมผมไม่เข้าใจว่ากีตาร์เก่าๆอ่ะ เวลาเขาทำ nut อ่ะทำไมตัวนี้มันเป็นเอ่อเป็นเหล็กนะครับผม หรือว่าเป็นทองเหลืองก็ไม่รู้นะครับผม เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ต้องมี อ่าเฟดขั้นอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผม <laughs> บางทีผมก็ไม่ทัน บางทีผมก็จริงๆนะ พวกกีตาร์เก่าๆบางทีผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้แหละนะครับผมอ่าลูกบิด ลูกบิดน่าจะเปลี่ยนมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันมันมีรูอยู่ตรงนี้รูนึงหรือเปล่าลูกอ่าก็ตามนี้เลย แต่สวยนะ ลูกบิดสวยมากเลยนะครับผม อ่า หัว Yamaki Deluxe นะครับผม อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผม อย่าไปซีเรียส กีตาร์มือสองใครที่ชอบกีตาร์เก่าๆนะ อันนี้ผมให้สำหรับคนที่ชอบเก่าๆแล้วกัน คอ คอเหมือนยามาฮ่าเลย ไม่ใช่เหมือนพวกป้ายส้มเหมือน เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ไม่ใช่นะ คอมันจะเหมือนพวกเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มันไม่ มันไม่บางมาก แต่ว่าถามว่าเป็น V shape ไม่ใช่ V shape นะครับผม มันเป็น C คอ C นี่แหละ แต่ว่ามันอ้วนนิดนึง ก็จับกำลังดี ไม่ไม่เชิงว่าอ้วนมาก ไม่อันนั้นจับยากเลย แต่อันนี้จับง่ายนะครับผม คอสวย คอสวยแล้วกันนะครับผม ถ้าคนเคยเล่นพวกตระกูล ยามาฮ่าพวกตระกูลปลายดำปลายเขียวนั่นแหละ เหมือนกันเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ อ่า คอก็จะเป็นมอฮอคนะครับผม สวยเลย ตรงคอก็อาจจะมีพวกแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย จริงๆไม่สังเกตไม่มองไม่เห็นหรอก แต่คือผมเป็นคนขายของอ่ะ ถ้ามีตำหนิอะไรตรงไหน <laughs> เล็กๆอ่ะผมก็จะแจ้งนะครับผม อ่า แบบคอสวยนะครับผม นี่ตามนี้เลยนะครับ โอเค ด้านหลังเป็นโรสบูดนะครับผม ก็อาจจะมีแบบเนี้ยถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผม ตรงนี้ด้วยนะครับ นิดเดียว อ่า นอกนั้นสวย จริงๆตัวจริงสวยกว่าในคลิปอีก ไม้มันเข้มกว่าในคลิปที่เห็น อ่า เนี่ยเนี่ยไม้จริงๆของมันเนี่ยสีจริงๆของมัน อ่า ข้างๆ ข้างๆเป็นโรสบูดนะครับผม ก็อาจจะมีบ้างนะครับผม กระเทาะเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ นี่ตามนี้เลยลูกค้าดูไปด้วยนะ อ่า ก็อยู่ที่ประมาณนี้ เอ้ย ตรงนี้ติดอะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมยังไม่ได้ขัดให้ อ๋อ มันมันติดเหมือนเหมือนยางเนี่ยขัดออกนะ เดี๋ยวขัดให้นะครับผม โอเค อุ้ยลายไม้สวยมากเลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมสวยโดยรวมแล้วสวยดีไม้มันค่อนข้างที่จะเข้ม แก่ไม้แก่นะครับผม โอเค อ่าหย่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้คือเราไม่ไม่ต้องเอายกตัวนี้ออกก็ได้เราก็ขันตัวนี้เอาเหมือนพวกกีตาร์รุ่นเก่าอ่ะเขาจะทำเป็นแบบหย่องแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าใช้งานได้ง่ายได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับผมโอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้ touching ผมแต่งไว้ตัวนี้ผมเอาลง เอาลงไว้ที่ สองจุดสองจุดห้า กำลังพอดีเลยมาตรฐานของกีตาร์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่าอันนี้ touching อยู่ที่ สองจุดห้า นะ เฟสที่ สิบสอง นะครับผมโอเคกำลังพอดีไม่เละเอ่อไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงมากจนเกินไปบางท่านนะเล่น touching เท่ากับกีตาร์ไฟฟ้าอันนั้นปล่อยผ่านได้เลยนะคือกีตาร์โปร่งอ่ะอยู่ประมาณ สองจุดห้า สองจุดเจ็ด หางเสียงกำลังดีนะครับผม เนี่ยโอ้ยเสียงดีมากเลย มันเป็นเนื้อเสียงของกีตาร์วินเทจเก่า เนี่ยประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยว เอาไว้เล่นในวงเล่านะครับผมหรือว่าใครอยากจะซื้อไปฝึกซ้อมหรืออะไรยังไงก็ได้แต่กีตาร์สวยนะตัวนี้ผมให้ไปที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ นะครับผม สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านนะครับผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นนะครับผมถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลยถ้าเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเบอร์ไลน์ตามที่ผมลงไว้ให้เบอร์ศูนย์แปดสี่นั่นแหละ add ไลน์เข้ามาได้เลยสนใจทักสั่งซื้อใน ใน YouTube นะแล้วก็ add ไลน์เข้ามานะครับผม ถ้าเจอในเพจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยเบอร์โทรก็มีนะโทรมาได้นะครับผม เสียงดี ฝากด้วยนะครับผมรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เลย Yamaki Deluxe นะครับผมเดี๋ยวผมลงรุ่นนี้ไว้อ่าเนี่ยมันมันมันตอกชื่อรุ่นไว้ว่าหนึ่งหนึ่งแปดอ่ะ Deluxe หนึ่งหนึ่งแปดละกันนะครับผมสวยนะ สวย <laughs> เล่นดีเล่นดีมากเลยนะครับผม เนี่ยผมชอบกีตาร์วินเทจเนื้อเสียงวินเทจแบบนี้แหละ ผมว่าเปลี่ยนสายเสียงน่าจะดีกว่า อันนี้มันเป็นสายธรรมชาติไอ้เป็นสายธรรมดามากเลย โอ้แจ๋ว <laughs> เนี่ยกีตาร์เก่าที่ผมชอบก็แบบนี้แหละ โอเค ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยนะ Yamaki อีกตัวหนึ่ง